จะปะ จะ วะ ปะ กะกะกออือืกะกะกะอากะโก ก ปอ อปะกะอโอกเจ
สำรวจ
จะวะ
การ
จา
ปฏิบัติ
กะปะ
ตน
กุ
เพื่อ
กะ
ความ
ปะ
ปลอดภัย
ปะปะ
ขณะ
จะกะ
เดิน
อื
ทาง
กะ
โดย
โอ
ขีด
จึ
เครื่องหมาย
ปะปะ
ถูก
กุ
ใน
จะ
ตาราง
จะจะ
รายการ
จะจะ
ควรทำ
ปะกะ
ไม่
ปะ
ควรทำ
ปะกะ อื
ข้าม
สาม
ถนน
จะกุ
โดย
โก
ใช้
กะ
สะพานลอย
จะ กะ
พาน
ปะ
ลอย
โก วะจะ โก
เดิน
เซ
ผ่าน
กะ
บริ
โปะ
เวณ
จะ
ที่มี
จะเป็น
ฝุ่นมาก
ปะปะ ปะวะกะ จะ
ขึ้น
จะ
เรือ
กะ
ขณะ
กะกะ
ที่
เร
จอด
โก
เทียบ
จะ
ท่า
จะ
สนิท
กะจะ วะจะ อื
ยื่น
เจ
แขน
จะ
ออก
อา กะ
รถ
จะ
รถ
จะ
ขณะ
จะจะ
รถ
โก
แล่น
จะ ปะ วะจะ กะ จะ
ตาม
จะ จะ
ถนน
จะกุ
บน
ปะ
ทางเท้า
จะ กะ วะจะ กะปะจะ